นักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยอาร์สยามสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ เมื่อเธอเช็คอินที่บ้านสวนในจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยยกครอบครัวสุดอบอุ่นทั้งสามีดีเจแมนและลูกสาวน้องเวทมนต์ไปพักผ่อนพร้อมหน้า ในทริปนี้ใบเตยได้โพสต์ภาพสวยสะดุดตาในชุดเดรสหวานๆที่เน้นความละมุนและเป็นธรรมชาติเธอยังเปิดเผยภาพบรรยากาศของบ้านสวนที่ปลูกผลไม้หลากหลายชนิดเช่นละมุดส้มโอและทับทิมสยามซึ่งเป็นสวนของคุณยายโดยผลไม้ในสวนตอนนี้เริ่มออกดอกออกผลและเตรียมพร้อมสำหรับการขายแล้ว ใบเตยยังเขียนแคปชั่นใต้ภาพว่าสาวน้อยกลับบ้านมาบ้านสวนละมุดส้มโอทับทิมสยามของคุณยายขับผลิตออกออกผลเตรียมขายแล้วซึ่งแคปชั่นนี้ทำให้แฟนๆรู้สึกถึงความอบอุ่นและความผูกพันของครอบครัว งานนี้แฟนๆพากันคอมเมนต์ชื่นชมอย่างล้นหลามโดยเฉพาะความสวยของใบเตยในชุดเดรสหวานๆเช่นอยู่บ้านต้องสวยขนาดนี้เลยหรอสวยมากกกกค่ะน่ารักสวยมากแม่น้องเวทมนต์เป็นนางเอกได้เลยนะนี่ใบเตยสวยวันสวยคืนตลอด ส่วนน้องเวทมนต์ก็น่ารักสวยกว่าคุณแม่แล้วค่ะอยากกินละมุดมากค่ะสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ นอกจากความสวยงามของภาพและสไตล์การแต่งตัวของใบเตยแล้วแฟนๆยังสนใจในผลไม้จากสวนของครอบครัวโดยเฉพาะละมุดที่หลายคนถามหาว่าสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหน